การเดินทางมันสัมพันยังไงคุณรู้ไหมยังไงล่ะคะเดินทางปลอดภัยนะคะผมแจ็คครับปลายปีแบบเนี้ยผมจะไปนิวยอร์กนี่ไงเครื่องบินที่ไม่มีวันตกโอ้ Nein, ไมคะอุบัติเหตุแบบนี้ประกันคุ้มครองใช่ครับผมมีประกันขอโทษนะคะใส่ของฉันเองค่ะ่อยค่ะเที่ยวบินลอจะออกเดินทางในอีกสองวันนี่เที่ยวบินล่าช้าเราก็ชดเชยค่าเสียเวลาให้ดีจัง ก็เรานั้นอยู่ฉันไปยายประหยัดไปปะจะไปไหนก็ไปฉันก็ไม่ทนคุณแล้วเหมือนกันผู้ชายคนนั้นไม่ใครทำให้ฉันอุ่นใจเลยไม่อยากอยู่แล้วอยาก แบบนี้ประกรันไม่คุ้มครองนะอ้าวแล้วทำไงอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปรับขอบคุณค่ะคุณผมแจ็คสันยอครับอืมคุณดอคนส่วนใหญ่เรียกผมว่าแจ็คครับแล้วคุณล่ะครับโรสค่ะกุลาถนน หลังจากนั้นรถก็เข้ามาเป็นถนนให้คนอย่างผมได้ก้าวเดินอใจเย็นๆประกันคุ้มครองบุคคลที่สามด้วย อุบัติเหตุแบบนี้ประกันคุ้มครองพี่คะเห็นกระเป๋าหไหมคะกระเป๋าเดินทางหายประกันก็คุ้มครองออเครื่องบินของเราชนเข้ากับภูเขาไปภูขอต้องแข็งที่เราบินเงียบแล้วก่อนเขอต้องแข็งแล้วะชน จะตายไหมเนี่ยแบบนี้ยิ่งต้องคุ้มครองเลยหัใจจังอ้อ่ะผมว่าผมไม่สบายแล้วคุณ จ็บป่วยไม่สบายเราก็คุ้มครองฉันอยากไปเที่ยวแบบอุ่นใจอ่ะพาฉันไปทำปกันแบบคุณก่อนได้ไหม อุ่นใจได้ทุกครั้งที่เดินทางต่างประเทศกับประกันอุ่นใจนักเดินทางเริ่มต้นเพียง177บาทคุ้มครองเพียบไม่ว่าอุบัติเหตุเจ็บป่วยกระเป๋าเดินทางหายเครื่องบินดีเลย์จนถึงเสียชีวิตคุ้มครองรวมสูงสุด8,000บาท <c oughs> เกิดอุบัติเหตุระหว่างเที่ยวเราก็คุ้มครองพร้อมบริการช่วยเหลือ24ชั่วโมงสะดวกซื้อง่ายมากและยังใช้ยื่นขอวีซ่าได้กับ Counter Service All Insurance อุ่นใจจังอย่าลืมทําประกันก่อนเดินทางที่ 睇住，永都未落嚟。Hello，大家睇完條片，如果覺得滿意嘅，麻煩幫手訂閲、訂閲、訂閲，唔該晒。